พี่เพลิน
จ้าพ่อ
เป็นไรหรือเปล่าลูกเอ้า ดูเนื้อตัวเจ้าเนี่ยนะ มันอ้วนท้วมผิดสังเกต เป็นอะไรหรือลูกฮะ
พี่เพลินไม่ค่อยสบายนะจ๊ะพ่อ
ไม่สบาย
จ้ะ
แล้วทำไมไม่หาหยุกหายากินซะล่ะดูแลตัวเองหน่อยไปเข้าไปบ้านหายากินซะ
งั้นพี่เพลินไปก่อนนะจ๊ะ
เออ ดูแลตัวเองสิลูกนะ
พ่อ
พี่เพลิน
พ่อจ๋า
มึงท้อง
พ่อ
มึงตั้งท้อง
พ่อจ๋า พี่เพลินขอโทษจ้ะพ่อ พ่อจ๋า พ่อจะโดนด่า พ่อจะว่าติพี่เพลิน พ่อเอาเลยจ้ะพ่อ พี่เพลินมันใจง่ายเอง พี่เพลินมันใจง่ายเองจ้ะพ่อ
พี่เพลิน
พี่เพลินขอโทษพี่เพลินมันเป็นลูกไม่รักดี
พอแล้วลูก หยุดโทษตัวเองได้แล้ว พ่อเองพ่อมันไม่ดีพ่อมันไม่เอาไหน มีลูกสาวอยู่บ้านแท้ๆแต่กลับไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ลูก
พ่อ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปเป็นตามนั้น แต่สิ่งที่พ่ออยากรู้ ใครรู้ ใครเป็นผัวมึง ใครเป็นคนทำมึงท้องบอกพ่อมา
พี่เพลิน พี่เพลินบอกพ่อไม่ได้จ้ะ
นี่มันอะไรวะ
พ่อ
ผัวมึงวิเศษวิโสมาจากไหน เทวดาฟ้าดินมาจากไหน
พ่อจ๋า
บอกกูมา ใครทำมึงท้อง
ยังไงพี่เพลิน ก็บอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
ปะโถไว้ แล้วมึงมาท้องคาบ้านเนี่ย
ไอ้กล้วย
หาผัวไม่ได้
ว้าว
กูไม่อายชาวบ้านชาวช่องหรือยังไง
ไอ้กล้วย ไอ้กล้วยยิบหายรับรางวัลทั้งคืนเลย
บอกกูมา
กล้วย เดี๋ยวตี 1นะกูต้องรีบไปชาร์จแบตรถ ที่น้ำเพชรโทรตามกูขี้เกียจรับโทรศัพท์อีก แล้วโทรศัพท์กูก็แปลกคนอื่นโทรมาไม่ได้ยินแต่เมียโทรมาเนี่ยแม่งโคตรดังเลย เคลี้ยงทิ้งไปให้หมดลงโทรศัพท์เงี้ย
แล้วไงอ่ะ
นี่มาถึงบ้านแล้วไง
เออ
นี่เดี๋ยวกูจะไปเป็นพ่อสื่อให้มึงรอหน้าบ้านเดี๋ยวให้น้องมารับ
ได้
นะรอนี่นะ
เออ
พี่เพลินพี่เพลิน
อ้าว
เอ้า
ไอ้ไพร
แกกลับมาตอนไหนนะแล้วเป็นไงบ้างก็ผมแวะไปทำธุระมาพ่อขอโทษทีพ่อ
มึงไปไหนมา
เอ้า
ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วมึงรู้ไหม
อีเพื่อนร้องไห้ทำไมอ่ะ
มันร้องไห้ทำไม
ก็ใช่ไง
มึงรู้หรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
ว่าในเวลานี้พี่เพลินน้องสาวมึง มันตั้งท้องแล้ว เบาๆด้วยอย่าเสียงดัง
พี่เพลินท้อง
เอ้ย
ท้องได้ยังไงพ่อท้องคาบ้านเนี่ยผัวเป็นใครอ่ะแล้วมาท้องแบบนี้แล้วใครแล้วอายเขาล่ะไม่ท้อง
เบาๆไอ้ไผ่ เบาๆไอ้ มันจะตะโกนทำไมอีกแล้ว
แกก็เบาๆสิดังกว่าข้าอีก
นี่คุณสงสัยนะ
ตอบแล้วมันมาท้องกับ
กูถามมันเนี่ยมันไม่เคยบอกพ่อไอ้ไพร
ปวดจี๊ดเลย
มึงก็มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ดีหนุ่มบ้านใต้ก็ดีมึงลองคิดสิวะ เพื่อนมึงคนไหนบ้าง ที่มันแอบรักแอบชอบพี่เพลินน้องสาวมึงเนี่ยพอมีหรือเปล่าฮะ
มี
มีเหรอ
แล้วมันก็มาที่นี่ด้วย
มึงรู้ตัว
รู้
ไปลากตัวมาให้พ่อ
รอที่นี่แป๊บ ไอ้สันขวาน เผลอแป๊บเดียวมาทำน้องกูท้อง มีหน้าบอกว่าเพิ่งแอบชอบแม่เป๋ ยิ้มยิ้มกวาดตลาด ไอ้กล้วยมาเนี่ย มานี่ดิมานี่
อะไร
มึงตอบกูสิ มึงทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
อ้าว ก็หมายความว่ากูรักน้องมึงไง
โอ้โห แต่มึงทำแบบนี้มันทำไม่ถูก
เอ้ยทำไมถูกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แล้ว
โอ้โหแต่มึงบอกกูตอนนี้มันก็สายไปแล้ว
ไอ้เรื่องสายหรือไม่สายเนี่ยมันจะมาโทษกูไม่ได้มึงพากูไปทางอื่นเองนะ
มานี่
อะไร
มาดูผลงาน มึงมาเลย อย่าทำเป็นไขสือไม่รู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ทำไม
มึงดูนี่พิษเพลินน้องกูท้องนี่
ฮะ
พิษเพลิน
เพลินไม่ผิดนะพ่อ
เฮ้ยพิษเพลินแปลงร่างได้ไงพิษเพลินอยู่ไหนอะ แกไม่ใช่
เอาเลย
โอ้เอาผ้าคลุมตูด
คุมตัว
ตูดเหมือนคนท้อง
โน่น
ไหน
พิษเพลินท้อง
อ้าว โถ่จิ๊บหาย มัวพากูไปทางอื่น อยู่ตรงนี้ไข่แตงโมฉันหาก็แล้ว
พ่อ
ใครวะ
คนที่พี่เพลินท้องมาเขียใครก็ไอ้กล้วยนี่ไง
ฮะ
นี่เลย
ไอ้กล้วยเองเหรอแกอยู่เลยไอ้
ตัดหัวแม่งเลย ไอ้กล้วย
พ่อจ๋า
ทำไม
พ่ออย่าทำพี่กล้วยเลยนะจ๊ะ
ฮะ
พี่เพลินใจง่ายเองจ้ะพ่อ
โอ้โหไอ้กล้วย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 
ทำไมพูดอย่างนั้นวะนะ
เปิดปล่อยพ่อผมจะฆ่ามัน
พี่กล้วย
กล้วย
ฮะ
พี่กล้วย
ทำไม
รีบหนีไปเดี๋ยวพี่เพลินจะรับผิดกับพ่อเองจ้ะ
โอ้โห
ทำไมพูดอย่างนั้นวะนะ
ไอ้สันขวาน
ไอ้กล้วย
เฮ้ย
ทำลูกกูท้อง
ไม่ได้หรอกจ้ะพี่เพลิน ไหนๆเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแล้วเราต้องตายด้วยกันสิน้อง
โอ้โห
ทำไมพูดอย่าง
แหม
อ๋อ
ชิบหายเฮ้ย
ไอ้กล้วย
เฮ้ย
มึงเองเหรอที่ทำลูกสาวกูท้อง
อะไร เปล่า
ฮะมึงปีนรั้วบ้านกูเหรอ
เปล่า
เสียงแกกๆเนี่ยนะ
เปล่า
แล้วมึงไปทำอะไร
ข้ามาเก็บตำลึง
แน่
เก็บตำลึงกับลูกสาวกูท้องได้ยังไง
ก็ไม่รู้มันสิ
เฮ้ยลูกผู้ชายกล้าทำและกล้ารับ
กูไม่ได้ทำ
ทำลูกสาวกูท้องยอมรับ
ผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำมันท้องได้ยังไง
กูจะไปรู้ยังไงเล่า
เฮ้ย มึงเถียงพ่อกู
อะไร
มึงทำก็ยอมรับไปสิวะ
กูไม่ได้ทำ
ก็มึงบอกมึงชอบมันน่ะ
ก็ไอ้ไพ่บอกว่ามึงทำน่ะ
กูไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วมันท้องได้ยังไง
กูไม่รู้
จะแหกปากทำไมอ่ะ
กูย้ำนี่ไงว่ากูไม่รู้
ก็บอกมึงรักมันไงมึงแอบมาทำตอนกูไม่อยู่ไง
ใคร
มึงอ่ะ
จะบ้าเหรอกูไม่ทำแม่ง
อ้าว มึงมาเลยมาเคลียร์ปัญหาก่อนเลย
มึงไม่ต้องเคลียร์กับกูก็ได้เรื่องพันนี้ใครๆก็รู้กูไม่ได้ทำ
ลูกผู้ชายกล้าทำการรับสิเว้ย
ไม่ได้ทำเว้ย
เอาไม่ใช่มึงแล้วใครอ่ะ
กูไม่รู้กูไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่เล่นแล้วเรื่องไปไหน
เอาไม่ได้ เออ
มึงไปไงก็เรื่องของมึงสิ
อ๋อ
ไอ้หาโทษกูมึงจะบ้าไง
ก็ขับกลับเข้ามาเคลียร์สิ
มึงเล่นกันไปเถอะสองคนสามคนมึง กูเล่นด้วยคนเลย แม่งไปพักผ่อนกลับมาแทนที่จะสบายใจเหนื่อยอีกแล้ว เหนื่อยกับพวกมึงเนี่ย
ก็มึงทำมันท้องน่ะ
อ้าว
ไอ้เล่นลิเกอย่างนี้ อ่ะ
แน่
วัดโบสถ์เนี่ยมาเล่นกี่ปีแล้ว
เออ
กี่ปีแล้ว เล่นมาตั้งหลายปีแล้วมีเรื่องไหนตลกทำนางเอกท้อง
อืม
ไม่มีเลย ไอ้
อ๋อมึงทำเองท้องไม่ได้
นางเอกท้องเสือกโทษโจ๊ก สันดาน เล่นลิเกอย่างนี้พ่อครูน่าลงโทษ เดี๋ยวให้สาบเดี๋ยวให้สาบแม่งซะเลย มึงเล่นมึงก็เล่นกันไปเถอะกูไม่เล่นกับพวกมึงแล้ว
อ้าวไม่เลยไปไงอ่ะ
มันก็ขึ้นรถไปสิไป
ไม่ใช่เรื่องไปยังไง
เรื่องไปยังไงก็เรื่องของมึง
ก็มึงไม่ยอมรับน้องกูสิ
มึงไปหาคนทำมา
ก็มึงไงเป็นคนทำมันท้องอ่ะ
กูไม่ได้ทำ
ไม่ใช่มึงแล้วใครอ่ะ
กูไม่รู้ไง แล้วมาโทษกูได้ยังไงแม่งมีอย่างไหนนางเอกท้องเสือกโทษโจ๊กอ่ะเล่นลิเกอ่ะอ่ะ
อ๋อไม่ เอาคุยแล้วคุยแล้ว
เดี๋ยวเอาจนได้เนี่ย
เอาที่นั้นเนี่ย
อ๋อมึงไม่เคยได้นางเอกเลย
เคยเห็นไหมเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ย มันมีไหมมันมีสักครั้งไหม มันก็ไม่เคยมีแล้วลิเกมาจะ22 ปี
ทำไม
23 ปีอยู่แล้ว
อ่ะ
มันด่านเนี่ยสัก20มีไหม
แน่ มักน้อยซะด้วย
มากๆเลยเขาไม่ให้
มาเคลียร์เลย
อะไร
นี่เลยมาเคลียร์เลย
มึงคุยกับกูที่เนี่ย
ไม่มึงเคลียร์ก่อนเลย
กูเคลียร์กับมึงเนี่ย
ไม่เอามึงบอกกันเลยมึงยอมรับก่อนเลย เดี๋ยวมาจับกู
มึงฟังกู
ไม่เอาจับกู
มึงฟังกู
ไม่เอาไม่ฟังอ่ะ
ช่างแม่ง
เออฟังก็ได้ มึงเคลียร์อะไรเอาไง
มึงฟังกูนะถ้าเกิดกูทำพี่เพลินท้องจริงเนี่ยยังไงกูก็รับแน่นอน
มึง ก็ยอมรับไปสิ
กูจะไปยอมรับได้ยังไงกูไม่ได้ทำ
เอาไม่ใช่มึงแล้วใครอ่ะ
กูไม่รู้ไงเดี๋ยวกูช่วยหาให้
จะหาคนทำมันท้องหายังไง
นี่มึงช่วยกูหากูช่วยมึงหาเนี่ยบ้านมึงเนี่ยมีใครเป็นผู้ชายบ้าง
อ๋อต้องเอาคนใกล้ตัวก่อนผู้ชายบ้านกูมีใครบ้างมีกูมีพ่อกูและก็ไอ้ไผ่
คนที่ทำให้เพลินท้อง
ไอ้ไผ่ใคร
ไอ้ไผ่มึงไง
ต้องใส่ตระกูลน่ะ
แล้วมึงจะนัดตัวเองทำไม
งงไปสิ
คนที่ทำพิษ
ไอ้พายตัดไป
มึงตัดไป คือคนที่ทำพิษเพลิน
เหลือใครที่เหลือใคร
หรือจะเป็นพ่อมึงวะ
อะ ไอ้กล้วย ปากไม่ดีพอจมูกเจ็บไปด้วยเนี่ย
อ้าว ก็ให้มันเจ็บเถอะมันอยู่ใกล้กัน
เหตุผลเป็นไง
พ่อมึงเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตในเมือง
ถูก
เวลาบ้านนู้นบ้านนี้มีงานก็ต้องมีการ์ดมาถึงพ่อมึง
ก็เชิญ
นะพอถึงวันงานปุ๊บพ่อมึงก็ต้องไปงานไปถึงงานปุ๊บไปนั่งแล้วคนนู้นคนนี้สั่งเหล้าให้ส่งเหล้าให้
อ่ะ
พ่อมึงก็ต้องกิน
ทั้งดูดทั้งดื่ม
ทั้งดูดทั้งดื่มและเมาไม้กลับมาบ้าน
อ่ะ
มาเคาะประตูให้น้องสาวมึงมาเปิดประตูแล้วถ้าเกิดน้องสาวมึงเปิดประตูแล้วรูปร่างน้องมึงเนี่ยอาจจะเหมือนพี่สั่งแม่มึงก็ได้ พอพ่อมึงเห็นน้องมึงนึกว่าแม่มึงขึ้นมาว่าไงอ่ะ